สวัสดีครับ พบกับบ่าวชัยภูมิคือเก่าเนาะ วันนี้ครับผมสิพาทุกคนนะครับ มาเบิ่งกล้วยนะครับ ที่ปลูกได้ ห้าปีแล้วนะครับเนาะ ปลูกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกล้วย ห้าปีกันนะครับว่า ว่าสภาพกล้วยห้าปีเป็นจังไดนะครับ สภาพโรงเรือน เป็นจังไดนะครับเนาะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละครับนี่ นี่คือกล้วย ห้าปีนะครับเนาะ นี่ครับยาวไปนี่ครับ กล้วยแต่ละแปลงนะครับ สิปลูกบ่พร้อมกันนะครับ ก็จะปลูก ปีสองปีเว้นปลูกนะครับเนาะ เพราะว่า เวลาเขาลื้อออกนะครับ มันก็ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งนะครับเนาะเพื่อได้เก็บผลผลิตครับ เขาสิบ่ปลูกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับว่ากล้วยห้าปี สภาพเป็นแบบใดนะครับเนาะ นี่ครับกล้วย ห้าปีของเรา นี่นะครับกล้วยก็ยังเครือใหญ่เครืองามครับ นี่ครับ หน่วยกล้วย ก็ยังสมบูรณ์นะครับเนาะ มีแต่เครือใหญ่งามครับ จากที่เป็นกอสี่ต้นนะพี่น้อง มันก็สีเริ่มกระจายกันนะครับเนาะ แต่ว่าเขาก็สีเหลือนอไว้คือเก่านะครับเหลือไว้สี่ต้นคือเก่าครับ แต่ว่าความห่างของมันสีแตกกระจายออกมาครับครับ มันสิอยู่กระจายกันออกมานะครับเริ่มสีมาเป็นแถวนะครับนี่ กลางสลิงสิบ่มีต้นกล้วยแล้วพี่น้อง มันสีขยับออกไปด้านนอกนะครับนะ นะครับกล้วยห้าปีนะครับนะภาพกล้วยห้าปีนะครับ การดูแลรักษานะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับอยู่ได้เป็นสิบสิบปีนะครับกล้วยอิสราเอล ปลูกในโรงเรือนนะครับ การดูแลรักษานะครับ ก็คือให้น้ำ ที่เพียงพอนะครับ บ่ให้หน่อยให้หลายเกินไปนะครับ ให้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ปุ๋ยบ่ขาดนะครับเนาะ ให้หน่อยๆครับแต่ให้บ่อยๆนะครับปุ๋ย ให้เรื่อยๆนะครับ ครับ นี่การ แต่งใบนะครับตัดใบแต่งใบครับทุกปีนะครับเนาะ ตัดใบแห้งใบตกแบบนี้ครับตัดออกนะครับเนาะ แต่งให้มัน บ่รกรุงรังนะครับให้สวนกล้วยมันโล่งนะครับโปร่งนะครับเนาะอากาศมันถ่ายเทเลยครับแสงแดด ส่องถึงนะครับ การดูแลรักษาทั่วไป นะครับ มีการแต่งมีการเคลียร์เงานะครับเนาะ กวดเงาออกนะครับเนาะ การแต่งนอต่างๆนะครับเนาะวิธีการดูแล เบิ่งพี่น้องเบิ่งกล้วยครับ ยัง สมบูรณ์ดีนะครับกล้วยห้าปีพี่น้องเบิ่งครับ สวยงามนะครับ เครือกล้วยแต่ละเครือนะครับเนาะ ยังสมบูรณ์ดีนะครับนี่เครือนี้บ่ต่ำกว่า สิบห้าหวีแน่นอนครับนี่ แต่ยามเขาเอาเขาก็เอาเหลือไว้แค่เก้าหวีนะครับเพื่อให้ลูกกล้วยนั้นสมบูรณ์นะครับ นี่ครับกล้วย ช่วงนี้กล้วยเยอะครับกล้วยออกหลายนะพี่น้อง เป็นช่วงหนากล้วยครับ กล้วยก็เลยหลายแน่เนาะครับเนาะ แม่นเบิดแล้วครับถุงสีฟ้าๆนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับเป็นสีฟ้าๆนี่เป็นถุงกล้วยเบิดนะครับเนาะ ทั้ง อันห่อทั้งยังพันห่อก็มีนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนสภาพโรงเรือนนะครับห้าปีนะครับเนาะ ครับ เสาก็ยังโอเคนะครับเสาบ่มีสนิมนะครับ ยังบ้านขึ้นสนิมครับ เสาสลิงต่างๆนะครับยัง ใส่ได้แข็งแรงดีนะครับเนาะผ่านไปห้าปีครับ สิมีเสียหายแน่ก็คือ ผ้ามุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ยังว่าครับ แรงลมนะครับนี่ครับ มันแรงลมมันกระชากนะพี่น้องมันขาดนะครับเนาะ เราก็มีการ เย็บ ตัดแปะนะครับนี่ นี่คือการซ่อมผ้ามุ้งนะครับเนาะ นี่ครับก็สิมีขาดแน่นะครับ นี่ครับขาดแบบนี้ครับ สิมีการเย็บ นี่นะพี่น้องนี่ครับ การเย็บตัดแปะนะครับบางไหนมันขาดครับนี่ เย็บติดไว้นะครับนี่ ครับ ภาพโรงเรียนหาปีก็ยังโอเคนะครับเนาะ ส่วนระบบน้ำนะครับท่อน้ำต่างๆนะครับเนาะ อย่างที่เห็นครับ นี่ครับท่อน้ำ ตัวเมนนะครับท่อน้ำสายน้ำหยดนะครับเนาะ เพิ่งจะเปลี่ยนสายน้ำหยดไปเมื่อปี ปีกายนี่เนาะครับเนาะบ่าวชัยภูมิได้มาเปลี่ยนอยู่นะครับเนาะ นี่ครับระบบ สายน้ำหยดนะครับ เหตุผลที่เขาเปลี่ยนนั่นก็คือนะครับ ตรงตาน้ำนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ตาน้ำมันสิตันนะครับเนาะ น้ำมันสิออกบ่ดีครับ นะครับ เมื่อมันออกบ่ดีแล้ว ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนทั้งหมดทั้งแปลงเลยนะครับเนาะเพราะงั้นว่าเปลี่ยนแค่เส้นเดียวครับ เปลี่ยนทั้งระบบครับ ส่วนท่อเมนหลักนี่ ตัวใดมันดีอยู่ก็ใส่ต่อไปนะครับเนาะ สิเปลี่ยนส่วนมากสิเปลี่ยนแค่ ตัวสายน้ำหยดครับพี่น้อง ที่เปลี่ยนไปนะครับเนาะ กล้วยสภาพกล้วย ห้าปีนะครับนะเบิ่งเอาครับนี่ครับ ยังดูแลได้ดีนะครับนะ ปลูกที่เดียวนะครับกล้วยอย่างนี้ครับ ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นสิบกว่าปีนะครับนี่คือสภาพโรงเรือนด้านนอกครับ ตัวนี้มันว่าได้ขาดนะครับนี่คือเป็นเจาะทำประตูนะครับ เพื่อเวลาเขาตัดกล้วยเขาแบกกล้วยออกมานะครับ เดินออกมาข้างนอกครับเอารถจอดไว้ด้านนอกนะครับนะ นี่ครับสภาพโรงเรือน ยังใช้ได้นะครับนะ ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ส่วนระบบปั๊มน้ำต่างๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับนะอยู่ยาวขึ้นกันครับนี่ครับ ปั๊มน้ำใหญ่ๆของเรา ก็ยังอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับสภาพ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถังปุ๋ยนะครับนี่ครับ ถังปุ๋ยต่างๆนะครับระบบ ปั๊มน้ำต่างๆก็ยังใส่ได้โอเคครับก็สิมีเปลี่ยนเนี่ยเป็นบางชิ้นนะครับเนาะ ที่มีการชำรุดครับก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเนาะ บางชิ้นบางอันนะครับเนาะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับผ่านไปห้าปีนะครับเนาะ นี่พี่น้อง ครับ กล้วยของเราห้าปีนะครับเนาะ ขันบ้านเฮาเฮ็ดได้แบบนี้ก็โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ผู้ใดมีทีได้หลายมี แรงเงินแรง สนับสนุนนะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ นี่แหละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้กันครับ บ่าวชัยภูมิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกล้วย ห้าปีนะครับ มาเบิ่งสภาพกล้วยห้าปีพี่น้องเห็นว่าเป็นจังไดนะครับเนาะก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้กันครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ